Precast น่ะเหรอ มันเป็นงานสมัยใหม่ จะเก่าสู้ของเดิมได้ยังไง นี่ เรื่องโครงสร้างอะมันต้องแบบนี้
<coughs> ความเก๋าที่คุณพี่หมายถึงอ่ะคือแบบนี้ใช่ไหมครับ
ไหนแบบไหน
แบบนั้นนะครับคุณพี่
ไหนอะ
นั่นนะครับ กองทรายที่รอใช้งานอย่างไม่เป็นระเบียบแบบนี้
เออว่ะ
ไหนจะกองหินที่วางทิ้งเอาไว้ จนก่อให้เกิดฝุ่นหน้างานแบบนี้ ทั้งยังมีวัสดุและอุปกรณ์ในการก่อสร้างมากมายทำให้ต้องใช้พื้นที่หน้างานเยอะแบบนี้
เออใช่ เยอะจริงๆ
การก่อสร้างแบบก่ออิฐฉาบปูนที่ว่าเก๋าอาจทำให้หน้างานไม่สะอาดแถมยังดูเก่าอีกด้วยนะครับ แต่ถ้าคุณพี่ใช้ Precast รับรองว่าหน้างานจะดูสะอาดเพราะใช้พื้นที่ในการก่อสร้างน้อย ติดตั้งง่าย ได้มาตรฐาน แถมยังประหยัดเวลาอีกด้วยนะครับ
ไอ้ยะเฮ้ยพอพอหยุดหยุด เอา Precast มาเลย
หากสนใจสั่งซื้อสินค้าสามารถติดต่อที่ช่องทางนี้ได้เลยครับ